สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ อยู่กับป๊อปหนึ่งฤทัยสายรักษ์ค่ะ ตอนนี้ใส่แมสแล้วนะคะ <laughs> พอดีว่ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชา ป๊อปก็เลยว่ามาซื้อของไปไว้ถวายนะคะ อาทิเช่นเทียนพรรษานะคะ มาหาซื้อโอวัลตินแหน่หรือขนมปังแล้วก็หมูไปเฮ็ดกับข้าวไปวัดค่ะ มื้ออื่นนี่เป็นวันเข้าพรรษา แต่มื้อนี้ก็ไปวัดมาแล้วค่ะ หว่างมื้อเช้านะคะ เป็นวันอาสาฬหบูชาวันพระด้วยนะคะ เราก็ไปวัดหว่างเช้าเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแรงค่ะหว่างเช้า ตอนนี้ก็ยังรินอยู่ค่ะ บรรยากาศข้างนอกเบิ่งค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ฝนรินนะคะ วันนี้ มื้อนี้คือสิพายุเข้าทุกๆพื้นที่เลยนะคะ คนหลาย เบิ่งๆแล้วคนย่างไปย่างมานี่คนหลายแรงค่ะ ตอนนี้เรายังบ่ทันได้ลงไปซื้อของ ตอนนี้เราจอดอยู่ที่ลานจอดรถบิ๊กซีศรีสะเกษนะคะ เรามาบิ๊กซีศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ใส่แมสป้องกันนะคะ ล้างเจล เราก็พกนำเด้ค่ะพี่น้อง พกเจลค่ะ <laughs> ต้องติดตัวไปด้วยนะคะ มันสิให้บ่ไปทางใดก็บ่ได้ดอกเนาะ มันต้องไปหาซื้อกับข้าว หาซื้อนั่นซื้อนี่คือเก่าค่ะ แต่ก็ระวังตัวเอานะคะ มันก็เป็นตาย้านอยู่ คนติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จั่งใดก็ให้พี่น้องเรารักษาตัวเองดีๆเนาะค่ะเนาะ ป้องกันในการให้มันรอดจากโรคนี้ โรคโควิดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อของค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปซื้อของข้างในกันเลยค่ะ อันนี้ย่างมาเบิ่งโซนทางเทียนค่ะ คนหลายแรงค่ะมื้อนี้ เอ๊ะ อยู่แถวนี้ไหม อันนี้มีแต่เครื่องสังฆทานค่ะ เทียนอยู่ไสวะ บ่แม่นเขาตั้งไว้ทางหม้องโชว์บ่ คันซั้นเราไปเบิ่งโอวัลตินก่อนปะ โอวัลตินอยู่ทางไหน นม ไปไว้ถวาย ขนมอะไร
บ่มีเครื่อง
ฮะ
บ่มีเครื่อง
เอาแบบ เดี๋ยว <laughs> เอานมก่อนค่ะ ติดโฆษณาวะ <laughs> พอดีหน้าไว้ให้แม่ก่อน ค่ะ เพราะว่าสิมาหาโอวัลตินค่ะ ไปไว้ถวายนำ เอาแบบใดอะ อืมค่ะสวย มันบ่คือแต่เก่าเนาะ <chuckles> สูตรไหนอะ อันนี้บ่มีน้ำตาล แบบนี้บ่เนาะ ได้บ่ เอาแบบนี้ล่ะค่ะโอวัลตินแล้ว กาแฟว่าจะเอานำเอื้อย กาแฟโมโน พาไปเบิ่งขนมปังปะ ไปค่ะไปเบิ่งขนมปัง ค่ะจากที่เราไปเลือกขนมปังแล้วนะคะตอนนี้เรามาเบิ่งเทียนพรรษาค่ะอันนี้แบบคู่นะคะ ค่ะตัวนี้เล่มใหญ่ค่ะแบบเดี่ยว เล่มเดียวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ขนาดน้อย ข้างบนค่ะ นี่ข้างบนเป็นตั้งโชว์นะคะให้เลือกขนาดอันนี้ แกะสลัก คู่หนึ่ง399 บาท ขนาดเท่าใดเดี๋ยวเราเบิ่งว่าจะเอา ประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกข้างล่างค่ะ <laughs> คนหลายค่ะคนหลาย <laughs> ไป เบิ่งค่ะพี่น้อง ได้ของ ไปทำบุญนำค่ะ เอาเทียนห้อยก่อน เยอะแยะไปหมด โอวัลตินอันนี้จะเอาไปถวาย ไปวัดค่ะ ขนม อันนี้ของกินนะ ของเจ้าของกิน ปลาแดก อันนี้หน้ากากอนามัย นม ฝนรินฝนรินเปียกเปียก เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราว่าสิเข้าไปในเมืองไปซื้อของอย่างอื่นนะคะ ค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะเนาะหลังจากที่ ตอนที่ป๊อบออกจากบิ๊กซีนะคะ ว่าสิเข้าเมืองต่อกะมาเอาผ้าให้พี่สาวค่ะ เพิ่นฝากเพิ่นสั่งโทรสั่งเอาดอกค่ะ ผ้าไปตัด สูทตัดหยังเราเป็นสั่ง ตัดผ้าเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแวะเขามาเอาอยู่ในเมืองให้ แล้วก็กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ ฝนก็ยังตกคือเก่าค่ะตอนนี้ เห็นบ่คะเห็นทางนอกบ่ ฝนก็รินเหมือนเดิมนะคะ ป๊อบใส่แมสเด้อค่ะเด้อเพราะว่า ถึงขึ้นรถก็ใส่ไว้คือเก่าเพราะว่าเราลงไปข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เลยใส่ไว้ อากาศครึ้มทั้งวันค่ะวันนี้มืดครึ้มเบิดมื้อ พี่น้องรักษาสุขภาพนำเด้อค่ะเด้อ ฝนตก มื้อวานมันก็รินอยู่ดอกแต่ว่าคือทำท่าเอานี่แต่ว่ามื้อนี้นี่จริงจังแรงฝน <laughs> เบิดมื้อเลยค่ะ นี่แหละค่ะก็เข้ามาเมืองมาซื้อของ ตามที่พี่น้องเห็นเนี่ย เข้าไปในบิ๊กซีก็คนหลายค่ะ ต่างเพิ่นมาหาซื้อของไปทำบุญคือกันแหละ คนหลายคักก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายอยู่ในบิ๊กซีปานใดมันอยู่ในตัวบิ๊กซีปานใดก็ ไปแค่ไปย่างหา ซื้อของซื้อโอวัลตินซื้อหยังหั้นล่ะค่ะแล้วก็ไปย่างซื้อเทียนพรรษาเลือกเทียน แล้วก็ซื้อหมูซื้อน่องไก่มาไว้เฮ็ดกับข้าวไปวัด เนาะค่ะเนาะหว่างบ่ใดนี่ก็ วันที่17 18ก็พี่น้อง บางคนที่ติดตามทางเฟซก็จะเห็น ป๊อบโพสต์ งานบวช หลานนะคะ หม่อม <laughs> เพิ่นบวชแล้วเนาะค่ะเนาะหม่อมต่อค่ะมื้อนี้ก็เลยมาซื้อของ ไปทำบุญนำ เข้าพรรษามื้ออื่น ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวเนาะค่ะแม่นบ่ตั้งแต่มื้อนี้เอ้ยแม่นบ่แต่มื้อวานหรือมื้อนี้ มื้อนี้เนาะมื้อนี้วันอาสาฬหบูชาวันที่24นะคะ มันก็จะหยุดยาวจนฮอด24 24 25 26 27 28แม่นบ่คะ ช่วงหยุดยาว ถ้าพี่น้องเราบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานหยุดยาวก็ ถ้าบ่จำเป็นอย่าออกไปไสเด้อค่ะ <laughs> เพราะว่า ป๊อบก็คันบ่จำเป็นอีหลีก็บ่ไปคือกันค่ะย้านเนาะย้านโรค จักไผแต่มาแต่ทางใดจั่งใดแหน่ เราก็ป้องกันตัวเจ้าของเอา แต่ว่ามันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ที่จะมาหาซื้อกับข้าวซื้อแนวกินคือเก่า ถึงถ้าซื้ออยู่บ้านเพิ่นก็ไปรับมาจากตลาดคือเก่าเพิ่นก็ ไป จักไปพ้อไผต่อไผมาคือเก่าเนาะค่ะ ก็เลยออกมาเองก็ป้องกันเจ้าของเอง รักษาตัวเอง มันก็ยามใดมันสิเซาก็บ่จัก ยามใดสิได้ลำก็บ่รู้ ก็พอแต่เคยพ้อนี่ล่ะพี่น้อง แบบว่าอิหยังบ่เคยพบบ่เคยพ้อเลยที่ว่าเกิดมาเป็นหมอลำมานี่สิต้องมาบ่ได้ลำโดนปานนี้ ปีว่างหั้นนี่ก็สงกรานต์บ่ได้ลำ ปีนี้คิดว่าสิได้ลำเดะทีแรก คิดว่าที่ว่าช่วงสงกรานต์ที่เพิ่นให้คนกลับมาบ้านนี่ ป๊อบก็ได้ออกงานแหน่สองสามงานนี่แหละ บางงานก็เล่นบ่ได้ เพราะว่าบางพื้นที่เพิ่นก็บ่ให้เล่นเนาะ หว่างสงกรานต์ที่ผ่านมา ก็มื้อสุดท้ายที่ได้เล่นได้ก็คือวันที่ 17 หว่างช่วงสงกรานต์ หลังจากนั้นก็งดยาวมาเลย ทั้งๆที่แต่เรามองเห็นแล้วว่าเรามีงานจักงานนะคะ เรารับงานไว้หลายปานใด เราสิได้รายได้เท่าใดแม่นบ่คะ โอ๊ย หายไปกับตาเลยค่ะ ก็คิดว่าสิเซาง่ายบ่ ก่อนเข้าพรรษาเราสิได้เก็บอีกแหน่บ่ เราสิได้เก็บพอได้ใช้ช่วงเข้าพรรษาแหน่บ่ สรุปแล้วบ่มีวี่แววบ่มีหยังเลย แล้วตอนนี้เนี่ยบ่รู้ว่าเราสิได้เล่นตอนใด เราสิได้ไปลำตอนใด ป๊อบลงทุนกับรถแห่คันใหม่อะค่ะ 12 ล้อ ที่ไปต่ออยู่อู่โมเดิร์นบัสบ้านโป่งราชบุรีนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังต่อกำลังทำอยู่ แต่บ่ทันแล้ว ปกติก็กำหนดตามใบสัญญาว่า 3 เดือนสิแล้ว แต่ว่ามันก็คือว่าช่างแต่ละคนเพิ่นก็อยู่ในพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดง ก็เฮ็ดงานได้บ่เต็มที่ อู่ก็อยู่ในพื้นที่สีแดงที่ว่าช่างก็บ่ค่อยหลาย เฮ็ดทุกมื้ออยู่แต่บ่ค่อยหลาย ก็เลยน่าจะบ่ได้เสร็จตามกำหนดสัญญา 3 เดือน น่าจะยืดไปอีก แต่บ่รู้ว่าสิโดนปานใดนะคะ ฝากพี่น้องนำกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละลงทุนแบบลงทุนหลายค่ะ ลงทุนล้านหลักล้าน แต่ก็ต้องมาชะงักเพราะแบบเนี้ย พอเจอปัญหาอิหยังแบบนี้ โควิดแบบนี้แล้วบ่รู้ว่าสิได้เล่นยามใด สิได้ลำยามใด สิได้ม่วน สิได้อิหยังยามใดพี่น้อง บางคนก็ตั้งท่าว่าสิจัดการจัดงาน จักสิได้เฮ็ดยามใด จักสิได้เป็นบุญยามใดแม่นบ่คะ บางคนที่เพิ่นจ้างไว้นะคะ จ้างไว้ช่วงออกพรรษาก็คิวงานหลายเด้อค่ะ ช่วงบุญกฐินเนี่ย ตุลานี่ออกพรรษาไปนี่คิวงานก็หลายแหน่แล้ว ก็ยังว่าสิได้เล่นบ่ ฮอดปีใหม่เราสิได้ม่วนบ่ บางคนเพิ่นก็ขอเลื่อนไปก่อน ผู้อยากจัดเนาะ บางเลาก็แบบว่า บางเจ้าก็ย้านว่าฮอดปีใหม่สิยังบ่ได้เล่นหรือสิจั่งใด เพิ่นก็โทรมาถามซุมื้อล่ะค่ะ สำหรับคนที่เพิ่นอยากจ้างอยากหยังก็โทรมาสอบถามราคาแหน่ คนเราก็ยังย่อมอยากสิม่วนอยากสิจัดการจัดงานคือเก่า แต่มันก็ติดอยู่ที่โควิด ติดที่ เออ นั่นล่ะ <laughs> ติดที่คนบ่เป็นนั่นล่ะพี่น้อง โอ้ เว้าแล้วเครียดเรื่องนี้ ปวดสมอง มื้อใดมื้อใดข้อยก็เบิ่งข่าวนั้นข่าวนี้เสพข่าวจนว่า มันบ่รู้ว่ามันสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว มันวุ่นวายคักประเทศ บ่คิดบ่ฝันว่าประเทศไทยเราสิมาถึงจุดนี้ได้จั่งใดเนาะ ก็ผู้มักผู้บ่มักก็แล้วแต่คนคือกัน แต่ว่าช่วงนี้กระทบทุกอาชีพเลยก็ว่าได้ค่ะ บางอาชีพก็ปิดกิจการก็มี แต่สำหรับป๊อปก็สิสู้ <laughs> สู้ต่อไปค่ะ ถึงลงทุนหลายก็สิสู้ บ่เซาดอกค่ะ เพราะว่าเราเกิดมากับสิ่งที่เรารัก สิ่งที่มัก ที่ตัดสินใจเฮ็ดรถแห่ใหม่ก็เพราะว่าป๊อปอยากพัฒนาไปเรื่อยๆ อยากสูงไปกว่านี้ อยากเพิ่มเติมความอิหยังไปกว่านี้แม่นบ่คะ เพราะคนเรามันสิอยู่แต่หม้องเดิมๆก็บ่ได้ เรามีความฝันที่สิอยากเฮ็ด อยากสร้างอยู่แล้ว โอ๊ย บ่รู้ว่าสิจ่มแนวใดล่ะ <laughs> อะ เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ป๊อปก็สรุปแล้วรวมๆแล้วก็ป๊อปก็มาหาซื้อของค่ะ มาหาซื้อของไปทำบุญนะคะ ซื้อเทียนพรรษา มื้อแลงนี่พอดีมื้อเช้าไปวัดผู้ใหญ่เพิ่นนัดไว้ว่าประมาณทุ่มหนึ่งนี่ล่ะค่ะ ไปถวายเทียนสำหรับผู้สิทำบุญอิหยัง กะพ้อกันอยู่วัดเพิ่นว่า ป๊อปก็เลยมาซื้อของนะคะ ฝากไว้นำแหน่ก็แล้วกันค่ะ ฝากพี่น้องอีกช่องหนึ่งของป๊อปแหน่ก็แล้วกันค่ะ ป๊อปปี้สตอรี่เนาะค่ะเนาะ ช่องยูทูบ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจอีกจักช่องแหน่นะคะ แล้วก็ช่องที่เป็นช่องป๊อปเอาการแสดงสดบนรถแห่หรือบนเวทีลงค่ะ ฝากไว้นำแหน่ค่ะ อีกช่องนั้นก็คือช่องป๊อปหนึ่งฤทัย Official นะคะ ฝากนำพี่นำน้องไว้นำแหน่ สำหรับมื้อนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาพบพ้อกับคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ สิโดนปานใดก็ท่าเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแล้วแต่อยากสิถ่าย ลางมื้อบ่อยากถ่ายหยังก็บ่เฮ็ด มันปวดสมองหลาย เอาไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันค่ะ บ๊ายบายพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ